โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะโค้ชเนยอินเตอร์นะคะ วันนี้โค้ชเนยอินเตอร์จะพาทำนะคะ การสร้างบัญชี Facebook ขึ้นมาใหม่นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้ทุกท่านนะคะ ไปกดที่ Facebook ของเรานะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ไปกดด้านขวามือนะคะ จะมีรูปตัวเรานะคะ หรือมีขีดเครื่องหมายขีดสามขีดอยู่ขวามือนะคะ เครื่องโค้ชเนยเป็นรูปตัวเองนะคะ ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ เลื่อนหน้าจอขึ้นให้สุดนะคะ จะมีคำว่าออกจากระบบนะคะ เราต้องออกจากระบบ Facebook เดิมของเราก่อนนะคะ เราถึงจะสร้าง Facebook ใหม่ขึ้นมาได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเจอ Facebook ของเราที่อยู่หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากดข้างล่างค่ะ คำว่าสร้างบัญชี Facebook ใหม่นะคะ เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ ให้กดคำว่าถัดไปนะคะ ก็บอกเข้าร่วม Facebook นะคะ กดถัดไปค่ะ เราก็ตั้งชื่อ Facebook ของเรานะคะ ว่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ นี่ก็จะใช้ว่าโค้ชเนย สอนออนไลน์นะคะ โค้ชเนยสอนออนไลน์นะคะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปค่ะ ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ ใส่วันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ ตอบเพศหญิงนะคะ กดถัดไปค่ะ แล้วก็ป้อนหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ เขาบอกว่าป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ข้างล่างเขียนว่าสมัครด้วยอีเมล ให้เราสมัครด้วยอีเมลนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกอีเมลของเรานะคะ เราต้องมีอีเมลก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่มีอีเมลต้องไปสร้างอีเมลก่อน จากนั้นกดคำว่าถัดไปค่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ แล้วเขาถามว่าสมัครใช้งานต่อให้เสร็จนะคะ เราก็กดคำว่าสมัครใช้งาน ก็บอกว่าเรากำหนด ให้ทุกคนต้องใช้ชื่อตน ในชีวิตประจำวัน ลองตัดคำว่า โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ กดถัดไป กำลังลงชื่อเข้าใช้ ครั้งต่อไปให้บันทึก อ่ะ กดบันทึกรหัสผ่าน เขาก็บอกว่าให้เราจำนะคะ จำอีเมลนะคะ ตอบตกลง แล้วเราก็เลือกชื่อค่ะ เอ้ย เลือกรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ เลือกจากแกลเลอรี่ ใครจะถ่ายใหม่ก็ได้นะคะ เลือกรูปโปรไฟล์ของเราจากแกลเลอรี่นะคะ ตอบเรียบร้อยค่ะ กดบันทึกค่ะ เขาบอกให้เชิญเพื่อน ห้า คน ตรงนี้กดข้ามนะคะ กดข้ามค่ะ ข้ามไปก่อนนะ เรายังไม่เพิ่มเพื่อน เดี๋ยวถูกบล็อกนะคะ อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราเข้ามาดูกดโปรไฟล์ของเราค่ะ เพิ่มภาพหน้าปก เดี๋ยวเรามาทำภาพหน้าปกกันวันหลังนะคะ ตั้งค่าโปรไฟล์ของคุณต่อให้เสร็จสิ้น หยุด อ่า อันนี้เราเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวส่วนขั้นตอนต่อไปภาพหน้าปกนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างต่อใน ในวิดีโอถัดไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการสร้างชื่อ Facebook ใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
โค้ชเนยอินเตอร์นะคะ ก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ